คิดกัน
Hold up, place cobalt when I
เฮ้ย เก๋มาก โอ เอ็ม จี
What you need, well I have none. Hop off, you're a freak and I'm handsome. Slide up in the club like two chains. This snake is on top of the food chain. Stand out like a star, no new name.
แม่ลูกทำอะไรกันคะวันนี้
ก็ทำความสะอาดสวนนะคะ ตามสไตล์แม่ลูก อุ๊ยอุ๊ย
Never hugs or connections, I just constrict.
ก็เวลาเจอดราม่าอะไรอย่างงี้นะ พี่ก็ไม่เครียด พอแบบได้กลับมาเจอลูกอยู่กับลูกเล่นกับลูกอย่างเงี้ย พี่ก็หายเลย มีลูกเนี่ยแหละเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะ
I make my snake all transactions, eject my papers.
มุมมองของพี่ในการเลี้ยงลูกนะคะ คือพี่จะเลี้ยงเขาแบบธรรมชาติมากๆนะคะ แบบไม่ปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น ไม่เอาความฝันเอาความชอบอะไรก็ตามไปยัดใส่ให้ลูก
Never hugs or connections, I just constrict and reject.
I love you so
And I make my snake all transactions, eject my papers and stack.
much, Thank you ค่ะ พี่ก็อยากให้เขาแบบเป็นในแบบที่เขาอยากจะเป็นนะคะกาเนสเนี่ยเขาก็เป็นเด็กที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะ แล้วก็มีแบบอารมณ์ศิลปินหน่อยๆ มีความติส มีความแบบร่าเริง แล้วก็แบบมีมุมตลกของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะกาเนสกินอะไรอ่ะลูก
กินโคเวีย
กินคาเวียร์หรอ กาเนสชอบหรอ
อืม
อร่อยไหม
โอ้ย
คือตียังไงถ้าตีจริงจังอ่ะไม่เคยแต่เคยแบบฟาดแบบเหมือนทำอะไรผิดแล้วยายเขารู้ก็แบบฟาดอะไรเงี้ยแต่แบบพอฟาดแล้วเราก็จะรู้สึกแบบเสียใจอะไรเงี้ยที่แบบตีลูกแต่ว่าการดุด่าว่าหรือว่าพูดแรงๆใส่กันอะไรเงี้ยหรือว่าตีอะไรเงี้ยพี่มองว่ามันแบบอาจจะไม่ได้ผลดีสักเท่าไหร่กับวิธีในการเลี้ยงลูกของบ้านพี่นะพี่ก็จะคิดว่าการพูดกันดีๆพูดด้วยเหตุด้วยผลจะดีกว่า
They tryna throw my way. I think I figured that them figures.
พี่ก็จะเลือกใช้นะคะผลิตภัณฑ์ที่ดีกับลูกของพี่อยู่แล้วนะคะ คือพี่ไม่ได้เลือกมากแค่เฉพาะของตัวเองนะคะ ของลูกพี่ก็เลือกมากเหมือนกันค่ะ ความแม่เนาะคือถ้าคนเป็นแม่จะเข้าใจอะเออว่าแบบเราก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวเราอะเนาะ เต้น เต้น
Yeah, you still sticking here with me.
เต้น เต้นเต้นเต้นเต้
And I just wanna say thank you.
น
Thank you. I'm a scrub, but you still love me.
โอ้ ยตัวหนักอ่ะ
You love me. I'm a scrub, but you still love me. You love me.
วันนี้นะคะมิ้วกี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ ที่จะมา unbox นะคะ พร้อมเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ตอนที่เดตอบอกว่าจะส่งของขวัญมาให้นะคะ ก็บอกตามตรงว่ายังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นอะไรนะคะ แต่เขาบอกแค่ว่าจะเป็นโฉมใหม่ที่พริ้งกว่าเดิมนะคะ อยากรู้แล้วค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไงเราลองมาเปิดกันเลยนะคะ นี่ค่ะ Dettol Approved by Moms เฮ้ยเก๋มาก โอ เอ็ม จี
I turn redundant. I'ma call and I'm ignoring myself.
ขวดใหม่ดูสวยมากนะคะ ดูคลีนแล้วก็ดูแบบออร์แกนิกมาก เฮ้ยแบบแตกต่างจากครีมอาบน้ำอันอื่นของเดตตอลมากๆเลยนะคะ ที่มิ้วกี้เคยเห็นมาก่อนนะคะ แล้วก็เคยใช้มาก่อนนะคะ จริงๆต้องบอกว่ามิ้วกี้ใช้เดตตอลสูตรเก่าอยู่แล้วนะคะ ที่บ้านเนี่ย แต่ว่าอันนี้คือแบบแปลกตามากไม่เคยเห็นมาก Amazing มาก งั้นมิ้วกี้ขอแกะเลยดีกว่านะคะ นี่คือเจลอาบน้ำนะคะเดตตอลกลิ่น rose ค่ะ เก๋มากแล้วก็มีอีกนะคะ มีอันนี้ด้วยนะคะ อีกอันนึงเป็นกลิ่น jasmine ค่ะ อันสุดท้ายนะคะ อันนี้คือดูแล้วแบบต้องสดชื่นมากๆเลยค่ะ นั่นคือกลิ่น Orange ค่ะ ความพิเศษของเขานะคะ ก็คือหน้าขวดเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่า approved by moms นะคะ ก็คือเป็นเจลอาบน้ำที่แม่ทุกคนนะคะต้องเลือกค่ะ เพราะปกป้องแต่อ่อนโยนนะคะ ปราศจากสารที่ทำลายผิว เขายังช่วยชำระล้างนะคะ และลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดีงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นก่อนนะ อุ้ยหอมมาก หอมแบบธรรมชาติมากเลยนะคะ ในความทรงจำของเรานะคะ เดตตอลเนี่ยจะกลิ่นเหมือนยาถูกไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันเนี้ยไม่เลย อันนี้คือเป็นกลิ่นส้มแบบสดชื่นเลยนะ มิ้วกี้อยากดมแบบ rose มากเลยนะคะ หืม rose ก็คือแบบคูหาบจริงๆอะค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจัสมินมาดมกันนะคะ หืมหอมมาก ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้มิ้วกี้กับน้องกาเนชเนี่ยก็วิ่งเล่นกันมาทั้งวันแล้วนะคะ พอเดตตอลเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กนะคะ อายุ สาม ปีขึ้นไปค่ะ วันนี้นะคะมิ้วกี้จะลงอ่างค่ะ ที่บ้านมีสระว่ายน้ำแล้ว ดีใจมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณสามีมากๆเลยนะคะ ที่ทำสระว่ายน้ำใหม่ไปให้มิ้วกี้กับน้องกาเนชค่ะ
Tequila.
Milky Praiya
Tequila.
หลังจากที่มิ้วกี้ได้ลองใช้แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าผิวนุ่มชุ่มชื่นมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกแบบไม่แห้งเอียดนะคะ แล้วก็ไม่ตึงเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะปราศจากสารที่ทำร้ายผิวด้วยนะคะ แล้วกลิ่นนี่คือชนะเลิศเลยนะคะ คือหอมมากหอมมากจริงๆนะคะ หอมแบบกลิ่นดีมากค่ะ อ่อนโยนแบบนี้นะคะ คุณแม่ขอแอปพรูฟด้วยอีกคนค่ะ